สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel รายการที่จะสื่อสารสาระข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่ติดตามรับชมช่อง YouTube HR Channel กันนะครับ ย้ำกันนะครับคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์จากการสื่อสาร ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังทั้งสองท่าน ที่ได้ออกมาสื่อสารเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 2 ทำไมเงินกลุ่ม 2 เฟส 2 ตามกระแส ที่ท่านได้สื่อสาร จึงได้คนละ 5,000 บาท สำหรับกลุ่มทั่วไป และกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ที่กำลังจะเปิดให้ลงทะเบียนกัน ยังครับต้องรอความชัดเจน หลังจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ สำหรับงบประมาณ 1.87 แสนล้านบาท สำหรับเฟสที่ 2 เงินดิจิทัล 10,000 บาทหรือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งล่าสุด รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เผ่าภูมิ ยืนยัน เร่งเดินหน้าเร็วที่สุด ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสื่อสารแจ้งความคืบหน้า แต่ต้องรอ ให้มีการนัดประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะแจกเหลือ 5,000 บาทหรือไม่อย่างไร มาทำความเข้าใจและ ทำการวิเคราะห์กันนะครับ ซึ่งจากการที่มีการโปรดเกล้าพระราชบัญญัติงบประมาณ รายจ่ายประจำปี 2568 อย่างชัดเจน ตามรายละเอียดหมวด 2 งบประมาณรายจ่ายงบกลาง ในจำนวนนี้ มีรายจ่ายที่สำคัญคือ รายการจ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ และสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจ วงเงินจำนวน 187,700 ล้านบาท ซึ่งเงินงบประมาณส่วนนี้รัฐบาลตั้งเอาไว้เป็นแหล่งเงินสำคัญสำหรับการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อใช้ในโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเฟส 2 โดยเฉพาะ จึงไม่แปลกเลยนะครับที่คนในกระทรวงการคลังไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังทั้งสองท่าน ไม่ว่าจะเป็นท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ท่านเผ่าภูมิ นะครับยืนยันชัดเจนว่าเฟส 2 มาแน่นอน ได้เงินแน่นอน ก็คงต้องแจ้งแบบนี้กันนะครับเพราะว่ามีเงินอยู่แล้วมีงบประมาณอยู่แล้ว ความเห็นนะครับต้องย้ำนะครับความเห็น ก็ต้องได้แน่นอนครับ เพราะว่าหลังจากปิดลงทะเบียนทั้งหมดตัดสิทธิ์ผู้ซ้ำซ้อนออกไปแล้วเหลือ 26 ล้านคนเฉพาะกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ยังไม่นับรวม กลุ่มที่จะลงทะเบียนใหม่กลุ่มที่จะนะครับลงทะเบียนสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีโทรศัพท์มือถือ เขารอเงินตรงนี้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐและกลุ่มที่กำลังจะลงทะเบียน รอเหมือนกับกลุ่มเปราะบางที่ทางรัฐบาลแจกเงินสด 10,000 บาทไปแล้ว ให้กับเฟสที่ 1 ซึ่งมีเงินแล้ว ก็ต้องแจกไม่งั้น ผิดกฎหมายแน่นอน นะครับเพราะว่าไม่ได้แจกเงินตามงบประมาณที่ได้รับการอนุมัติ ส่วนแจก 5,000 บาทหรือ 10,000 บาท ฟังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเผ่าภูมิ แจ้งอีกครั้งแจ้งยืนยันแจ้งว่า กรณีที่มีการนำเสนอข่าวว่าโครงการ เฟสที่ 2 อาจเหลือ 5,000 บาทนั้น เรื่องนี้ ยังไม่ได้มีการหารือกันอย่างเป็นทางการในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ เป็นเพียงข้อเสนอในสังคม อย่าเพิ่งด่วนสรุป ดังนั้นขอให้รอผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจ ก่อนจะดีกว่า เพื่อไม่ให้เกิดความสับสน ซึ่ง ยังไม่ชัดเจนว่าจะแจก 5,000 บาทหรือไม่ แต่ก็ย้ำ ว่ารัฐบาลจะเดินหน้าการแจกเงินเฟสที่ 2 อย่างแน่นอน ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วมีสิทธิ์ได้รับเงินทุกคน แต่จะแจกให้มิติไหนรูปแบบไหนวิธีการอย่างไร ระยะเวลาไหนจึงต้องรอคณะกรรมการนะครับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการประชุม รวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านอื่นๆด้วยเช่นกัน เป็นการสื่อสารของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเผ่าภูมิกล่าวย้ำต้องทำความเข้าใจกันแบบนี้ครับ ไม่ใช่นะครับใครที่ไหนหรอกครับ ที่ได้สื่อสารก่อนหน้านี้ ไม่ใช่ข้อเสนอ ทางสังคมที่ไหนครับ นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้น จุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นผู้กล่าว แจ้งไว้สื่อสารไว้ ว่าจะแจกเงินเฟสที่ 2 ให้กับคนที่ลงทะเบียน ทุกคน เป็นข้อมูลตรงกัน แต่อาจจะลดเหลือ วงเงินจาก 10,000 บาทเหลือ 5,000 บาท ซึ่งทางช่อง YouTube HR Channel ก็ได้นำเสนอไปแล้วได้สื่อสารไปแล้ว ความเป็นไปได้ที่จะแจกเงิน 5,000 บาท ในจำนวน 26 ล้านคน ขอทำการวิเคราะห์จากการสื่อสารทั้งสองท่าน นะครับ ดังต่อไปนี้ เรามาคำนวณวิเคราะห์กัน ดูตัวเลขกันนะครับ ซึ่งงบประมาณปี 68 ที่ผ่านการอนุมัติมีงบทั้งหมด 187,700 ล้านบาท หากแจกคนละ 10,000 บาท คิดเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกัน แจกจำนวน 26 ล้านคนยังไม่รวม ผู้ที่กำลังจะลงทะเบียน กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน แจก 26 ล้านคนเป็นเงินทั้งหมดเป็นตัวเลขกลมๆ 260,000 ล้านบาท ก็ถือว่าเกินงบประมาณ เกินงบไป 72,300 ล้านบาท ซึ่งหากมีงบประมาณที่ได้รับการอนุมัติ มีตัวเลขอยู่แล้ว 187,700 ล้านบาท ก็จะแจกได้เพียงแค่ 18 ล้านกว่าคน ขาดไปอีกประมาณ 8 ล้านกว่าคน แต่หากจะแจกคนละ 5,000 บาท ครบทั้งหมดจำนวน 26 ล้านคนยังไม่รวมคนที่จะลงทะเบียน กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ก็จะใช้งบประมาณครั้งนี้เพียงแค่ 130,000 ล้านบาทเท่านั้น ก็จะเหลืองบประมาณเท่ากับ 57,700 ล้านบาทเลยทีเดียว แต่คิดเล่นๆนะครับ คิดในการวิเคราะห์ หากแจกคนละ 7,000 บาทล่ะ ก็จะใช้งบประมาณ นะครับทั้งหมด จำนวน 26 ล้านคน จะใช้งบประมาณทั้งหมด 182,000 ล้านบาท ก็ยังเหลืองบประมาณ 5,700 ล้านบาทอยู่ ก็น่าจะแจกมากกว่า 5,000 ก็เป็นไปได้ นะครับซึ่งการวิเคราะห์แบบนี้ความน่าจะเป็นก็เป็นไปได้งบยังเหลือ เพื่อไม่ให้น้อยหน้ามากจนเกินไป ไม่ให้เป็น2มาตรฐาน 100% ขอให้เป็น2มาตรฐานแค่ 70% ก็พอหากแจก 7,000 บาทต่อคน ก็น่าจะดี ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรกันบ้าง ซึ่งสรุปแล้วนะครับซึ่งสรุปแล้วมีงบประมาณอยู่แล้ว แต่ก็ต้องรอคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้มีการประชุมก่อน แต่ที่สำคัญ คณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจจะประชุมเมื่อไหร่ มีเงินงบประมาณอยู่แล้ว เร่งหน่อยเร็วหน่อย ก็จะดีมากๆใช้เวลาประชุมเรื่องนี้ นะครับสักทีเถอะมีหลายคนรอ ซึ่งก็จะได้ข้อสรุปอย่างชัดเจน คนที่รอก็รออยู่ ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ ต้องพูดกันแบบนี้ ประชุมเสร็จ แล้วก็ต้องแจ้ง รายละเอียดให้ชัดเจนแจ้งโดยเร็วที่สุด เพื่อให้เกิดความชัดเจนก็จะได้รู้กัน นะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ติดตามรับชม ช่อง YouTube HR Channel หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญนะครับให้กำลังใจสำหรับการสื่อสารการทำคลิปดีๆในครั้งต่อๆไป ด้วยการกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ